คุณผู้ชมคะสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงในประเทศเวียดนามเป็นจุดสุดท้ายที่น้ำโขงจะไหลลงสู่ทะเลนะคะ ประชาชนที่นั่นก็อาศัยความอุดมสมบูรณ์ของสายน้ำทั้งทำการเกษตรและรักษาวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม แต่เมื่อมีการสร้างเขื่อนขนาดใหญ่พวกเขาก็กังวลนะคะ ถ้าเขื่อนขนาดใหญ่ที่แม่น้ำโขงตอนล่างสร้างสำเร็จ พวกเขาอาจจะต้องเดือดร้อนค่ะติดตามรายงานจากคุณวิลาสินีสุภรสรายงานจากประเทศเวียดนามค่ะ
ทันทีที่ถึงสนามบินโฮจิมินห์ในประเทศเวียดนาม เราก็มุ่งหน้าไปยังเมืองเกินเทอ ซึ่งเป็นเมืองหลักของจังหวัดลุ่มน้ำโขง ภูมิศาสตร์ของเมืองเกินเทอ กลางตัวเมืองจะมีแม่น้ำโขงสายหลักไหลผ่าน และยังมีแม่น้ำสาขาอีกจำนวนมาก เรียกว่าเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยแม่น้ำ
ตอนนี้ก็มีอยู่แต่พวกนั้น
ตลาดกายรังเป็นตลาดขายส่งสินค้าเกษตรทางเรือที่ใหญ่ที่สุดในแถบนี้ ชาวสวนจะนำผลไม้ใส่เรือมาขายให้กับพ่อค้าคนกลาง
ที่เกิดยัน
พวกเขาบอกว่าธุรกิจย่านนี้ยังอาศัยแม่น้ำโขงในการลำเลียงสินค้ามาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน
คือของสวนเขา ก็เอาบรรทุกมาที่นี่ขายเลยครับก็มีบางส่วนพ่อค้าคนกลางก็ไปรับซื้อเอารถไปซื้อที่สวนแต่ส่วนมากเราจะมาขายทางเรือ ครับ
แสดงว่าก็ยังต้องพึ่งพิงกับ
สินค้าทางการเกษตรเกือบทั้งหมดที่มารวมกันที่ตลาดกายรัง จะถูกส่งต่อทางเรือไปยังอีก 11 เมืองในลุ่มน้ำโขงทำให้ค่าใช้จ่ายเรื่องการขนส่งที่นี่ค่อนข้างจะมีราคาถูก และส่งผลให้ธุรกิจภาคการเกษตรเติบโต
จากตลาดน้ำกายรังในเมืองเกินเทอนะคะ ซึ่งถือเป็นตลาดน้ำที่ยังคงวิถีชีวิตของพ่อค้าแม่ค้า ซึ่งพึ่งพิงการขนส่งทางน้ำเป็นหลัก เดี๋ยวเราจะตามไปดูที่สวนค่ะ ซึ่งเป็นภาคการเกษตรนะคะ ที่ยังคงต้องพึ่งพิงความอุดมสมบูรณ์ของแม่น้ำโขงสายนี้ด้วยเช่นกันค่ะ
ผลไม้ในสวนของนายเหวียนวันนำแทบจะไม่ต้องใส่ปุ๋ย เพราะตะกอนดินที่พัดพามากับแม่น้ำโขงเป็นสารอินทรีย์อย่างดี แต่หลายปีมานี้ทั้งน้ำและตะกอนดินจากแม่น้ำโขงลดลงทำให้ผลผลิตที่ได้ลดลงตามมาด้วย จนต้องเปลี่ยนจากการทำเกษตรอย่างเดียว มาเป็นการทำเกษตรเชิงท่องเที่ยว
เพราะเขตลุ่มแม่น้ำโขงนี้อาศัยว่ามีแม่น้ำโขง ไหลผ่านเลยหลายจังหวัดมีเกินเทอมีซอกตัง มีจ่าวิงแบบนี้ก็เป็นเขตที่ผลไม้อุดมสมบูรณ์คือไม่ต้องใช้ปุ๋ยมากเป็นเขตที่สมบูรณ์ที่สุดของประเทศเวียดนามครับ
ถามนิดนึงวันนี้รายได้เรื่องการท่องเที่ยวกับผลไม้เนี่ยอันไหนเยอะกว่า
ครับก็พูดตรงๆครับคือหลังจากที่เปลี่ยนมาให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวดูชมก็เป็นรายได้ที่ดีพิเศษกว่าที่ขายผลไม้ธรรมดาเหมือนแต่ก่อน
จากการพูดคุยกับเกษตรกรหลายคนในเวียดนาม พวกเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับแม่น้ำโขง มาจากการสร้างเขื่อนในประเทศต้นน้ำอย่างประเทศจีน และอีกหลายโครงการที่เกิดขึ้นในประเทศลุ่มน้ำโขงตอนบน รวมถึงโครงการเขื่อนไซยบุรี ที่ประเทศลาวกำลังเดินหน้าเป็นโครงการล่าสุด
คือเราก็อยากจะเรียกร้องให้กลุ่ม สมาชิกของแม่น้ำโขงใช้แม่น้ำโขงนี้คืองดการสร้างเขื่อน บนอยู่ที่แม่น้ำโขงครับ
ความกังวลของเกษตรกรกลุ่มนี้ไม่ใช่เพียงแค่การสูญเสียรายได้ หรือความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความมั่นคงทางอาหาร เพราะเวียดนามก็ถือเป็นหนึ่งในสายพานใหญ่ในการส่งสินค้าภาคเกษตรไปยังประเทศต่างๆทั่วโลก วิลาสินีสุภรส ไทย PBS รายงาน